อู อู อูคูเลเล่ โอ้เจ้าเครื่องดนตรีตัวนิด คนมักเข้าใจผิด คิดว่าเป็นกีตาร์ แต่พอลองนับสายไปมา มีสี่เส้นนา เขาเรียกจะว่าอะไร ใคร จะเรียกจะว่าอะไร ใคร จะว่าจะเป็นอย่างไร เพราะใจ ฉันมีแต่เธอ ชีวิตจึงเจอ กับความเพลิดเพลิน อู อูคูเลเล่
สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมคะต้อนรับเข้าสู่รายการอูคูเลเล่พาเพลินค่ะ รายการที่จะพาท่านไปสัมผัสกับอูคูเลเล่ในแง่มุมต่างๆ บางสิ่งที่คุณอาจไม่รู้บางสิ่งที่คุณไม่เคยเห็น ถ้าคุณชื่นชอบอูคูเลเล่อย่าเพิ่งเปลี่ยนช่องไปไหนนะคะ เพราะว่าเรามีสาระบันเทิงมาฝากแบบไม่ธรรมดาแน่นอนค่ะ และในวันนี้นะคะ วิทยากรของเรากระซิบบอกมาค่ะว่า จะพาไปชมโรงงานอูคูเลเล่ที่ดีที่สุดในโลก อยากชมกันแล้วใช่ไหมล่ะคะ เราไปชมพร้อมๆกันในช่วงเปิดโลกอูคูเลเล่กันเลยค่ะ
เจอกันอีกแล้วครับ เมื่ออาทิตย์ที่แล้วนะเราอยู่ที่ฮาวาย อาทิตย์นี้ก็ยังอยู่อยู่ครับ คราวที่แล้วไปเล่นงานครับ คราวนี้เราไปลุยโรงงานบ้างครับ ที่ผ่านมาที่เคยโชว์โชว์ไปเป็นคลิปโรงงานแบบ ผมไปถ่ายไม่มีใครไม่มีคนอยู่ในนั้นด้วย คลิปนี้ครับผมไปกับสิงโตนำโชค สิงโตจะพาคุณไปดูนะว่าโรงงานผลิตอูคูเลเล่วันนี้เราไปยี่ห้อนี้นะครับ Kanile'a ว่าเขาผลิตกันยังไง หรือแม้กระทั่งเขาเก็บวัตถุดิบบางอย่างที่จะเอามาผลิตเนี่ยเขาทำมันยังไงนะเราไปทำอย่างนั้นมาเลยนะครับ ลองดูครับ
Sand on it?
Yes, we can.
<laughs>
Yeah, we do it.
Yeah, yeah.
Can do it inlay.
Yeah, yeah.
Yeah, with the sand.
Wow, thank you.
Yeah.
สวัสดีครับ ก็วันนี้เป็นวันที่สองนะครับ ที่ผมอยู่ที่ประเทศฮาวายนะครับเฮ้ยไม่ใช่ประเทศอเมริกานะครับ <laughs> ตอนนี้อยู่ที่โรงงานนะครับ Kanile'a นะครับ เป็นโรงงานทำอูคูเลเล่ ตัวนี้นะครับ จริงๆแล้วเมื่อกี้ผมเข้าไปแล้วนะครับ ไม่อยากมาอำว่าเพิ่งมาถึงนะครับ เข้าไปแล้วแล้วก็เจอเจ้าของเขาแล้วผมก็เลยไปลองตัวนี้เขาก็เลยให้ผมผมเอาไปเอาไปลองใช้นะครับ แล้วเขาบอกว่าเขาจะทำอูคูเลเล่ให้ผมที่เป็น signature ด้วยสุดยอดมาก เดี๋ยวเราเข้าไปดูกันครับ ครับเปิดหน้าร้านมานะครับ ก็เจอนี่นะครับ เราจะเริ่มจากทำคอนะครับ เครื่อง เหมือนเครื่องลงกลึงเหมือนลงกลึงบ้านเราเลยครับ ก็ เข้ามาคุณก็จะเห็นจิมมี่เฮนดริกนะครับกำลังทำคออยู่ครับนะครับ อันนี้เป็นแค่เบื้องต้นข้างหน้านะครับ ส่วนงานละเอียดเนี่ยจะอยู่ด้านในนะครับ ก็ไม่ค่อยกล้าคุยกับเขาเยอะนะครับ เพราะว่าเขาพูดภาษาอังกฤษไม่ค่อยเข้าใจเขาเท่าไหร่ครับ ครับ ตอนนี้ผมอยู่กับอาโจนะครับ คุณโจนะครับ เจ้าของ Kanile'a นะครับ โจ say hi to my friend from Thailand.
Aloha, Thailand.
เดี๋ยวคุณโจนะครับเขาจะพาผม เขาบอกว่าเขาจะทำอูคูเลเล่นะครับ เป็นรุ่น signature ให้ผมนะครับ ก็คือต้นแบบมาจากตัวนี้เพราะว่าเป็นตัวที่ผมเล่นแล้วก็ชอบนะครับ เขาก็เลยจะพาไปดูว่าเขาจะใช้ไม้อะไรบ้าง เดี๋ยวคุณโจก็จะพูดเป็นภาษาอังกฤษนะครับ แล้วก็เดี๋ยวพี่ดองเขาจะไปทำซับไตเติลให้
โอเค
ยังไงก็ตามดูเอาแล้วกันนะครับ ผมอาจจะแปลถูกบ้างผิดบ้าง เชิญเลยครับ Go we gonna go inside now.
Excellent. This is our milling area where we cut our koa wood and rosewood and mahogany to build our ukulele.
ครับ เชิญครับผม
Koa wood.
ไม้โคอะ
This is koa wood now that is dry, ready to become a ukulele.
อะไรวะไม่ไม่ได้ยิน
ครับผมเขาบอกว่านี่เป็นไม้โคอานะครับที่แห้งแล้วแล้วก็พร้อมที่จะเอาไปทำอูคูเลเล่แล้วนะครับ น่าจะผมให้ผมเดาน่าจะเป็นไม้ข้างหน้า This one, right? อ๋อ
Koa.
ไม้โคอาครับผม นี่ก็เป็นโรงงานด้านในครับ ก็มีชาวฝรั่งทำงานกันเต็มเลยครับ เดี๋ยวผมจะไม่ไม่ถามเขาแล้วกันนะครับ เอาเป็นว่าดูวิธีเขาทำงานแล้วกัน
This is our assembly department where we assemble our ukulele. So we will get koa wood, we will get mahogany and a rosewood that's gonna become a ukulele and start to build the ukulele in our assembly department. Yes.
ครับ
This is Chris, and Chris is getting ready to bend our kerf lining. This goes on the inside of our ukulele to help with the building and the strengthening of the ukulele. This is where we also bend the sides of the ukulele. Yeah? So the sides of the ukulele start off flat, and then they will bend to the shape of the ukulele.
This is the sides of the ukulele before we actually put on a kerf lining. After we put a kerf lining on the sides of the ukulele, then we will prepare the front and the back of the ukulele with bracing. This is the bracing on the inside of the ukulele. So this is the finish side, this is the inside of the ukulele, and this is the bracing that helps to create the sound for the ukulele. Our bracing is very unique. We call it true bracing, total resonating ukulele bracing. Ukulele, and the braces for the back of the ukulele. So once Bo is done shaping the braces, then we prepare to assemble the ukulele. And that's where Pete is here, just taking an ukulele out. It has been assembled. We put front, sides, and back of ukulele together. So now it starts to look like an ukulele. From here, we are gonna prepare to join the neck and the body together. This is our ukulele neck that we're gonna prepare to now join with the body of the ukulele. So Mark is doing an inlay of New Zealand abalone or paua inlay for the position markers on the fretboard. Once the position markers are completed, then we'll use our frets and sit each fret and keep the height of the fret very level. Once we're done with the frets, then we'll prepare to glue the fretboard onto the body of the ukulele. Awesome. So we have a ukulele that has the neck and the body together with fingerboard and bridge and actually the strings. So all of these steps take place in our finishing department. So we can go upstairs.
ทำเลยครับ สเต็ปต่อไปครับผม
We'll go upstairs. Now the ukulele comes to our finishing department, and it really starts to look like an ukulele. And even though you think, okay, we just put on a bridge, put on the tuning keys, ready for the strings, and now we can play. Actually, now we start the finishing of the ukulele. In our shop, we do a very beautiful high gloss finish. Right now, we are the only ukulele company that does this very beautiful U V cured finish. So all of our technicians in finishing are trained to do finish from raw wood all the way to the final buffing. So this ukulele will receive its finish and then go and get its finish buffed. You want up close? See, not to startle you. We're just gonna get a little bit of footage as you buff your ukulele.
โอเค
Good. So John is, uh, buffing his ukulele. And then you can see, uh, the beautiful high gloss finish using, uh, our buffing. Now, as the ukulele comes into our finishing, from finishing department to final setup, this is where we're gonna put on the tuning keys, glue on the bridge, put on the strings for the ukulele. So this ukulele, we're gonna do the tuning keys and then dress the frets, which they've already been done. Make the fret so it's very player friendly. Lay out for the saddle, install saddle. In this case, this ukulele, they want a pickup, so we have to install a pickup, yeah? And then do all of our final portion, put on strings and check for uh, playability, check the action, check the clarity of the notes to make sure that the ukulele is perfect before we prepare for packaging.
จะมาเล่นแล้วนะครับที่นี่เขาจะติดพวกแบบว่าป้ายเป้ยงานคราวที่แล้วด้วยนะครับนี่มีผมด้วยนะครับ ประตูนั้นก็มีครับผมผมสังเกตแล้วฮะ
อ่า
โอ้โหนี่ประตูนี้ก็มีครับมีทุกที่ครับผม ทุกที่ everywhere
Yes, Singto is everywhere.
everywhere
เห็นไหมครับ กว่าจะมาเป็นอูคูเลเล่สักตัวนะฮะไม่ใช่ง่ายๆครับ พิถีพิถันกันเยอะมากนะครับ ถึงจะได้อูคูเลเล่ดีๆออกมานะครับ อาทิตย์หน้าฮะผมพาไปสองที่นะครับ ญี่ปุ่นเกาหลี แล้วเจอกันครับ
เป็นยังไงบ้างคะโรงงานอูคูเลเล่ที่ดีที่สุดในโลกคำว่าที่สุดในโลกคงไม่ได้มากันง่ายๆนะคะแต่ว่ามีคนบอกไว้ค่ะว่าการจะรักษาคำว่าที่สุดในโลกไว้ให้อยู่กับเรานานๆยากยิ่งกว่าสำหรับวิทยากรของเราในช่วงต่อไปถึงจะไม่ใช่ดีที่สุดในโลกหรือว่าอะไรที่สุดในโลกแต่ว่าเป็นศิลปินอูคูเลเล่ที่ฝีมือจัดจ้านคนหนึ่งของเมืองไทยเลยก็ว่าได้นะคะอาจารย์บอลนั่นเองค่ะซึ่งท่านนั้นสละเวลามาสอนอูคูเลเล่ให้พวกเราฟรีๆในช่วงห้องเรียนอูคูเลเล่ไปเจอกันเลยค่ะ
สวัสดีครับผม วันนี้ก็ มาเรียนรู้ถึงสิ่งที่ ลึกลงไปอีกขั้นนะครับผมวันนี้เราจะมาเรียนเรื่อง สเกลกันครับผม วันนี้โอ้โหเรียนถ้าจะไม่ค่อยดีดครับ <laughs> น่าจะได้คุยกันเยอะมากกว่าวันนี้อ่าเรามาเริ่มต้นก่อน เราพูดถึงสเกลขึ้นมาเนี่ย พูดถึงรากมันก่อนครับสเกลเนี่ยจริงๆแล้วมันมาจากคำว่าสกาล่า อ่าที่แปลว่าคันไดอ้าวบันไดนั่นเองนะครับผมก็คือมันคือบันไดเสียงนั่นเอง คือเสียงดนตรีเนี่ยครับมันจะมีองค์ประกอบคือไล่จากเสียงต่ำไปหาเสียงสูงใช่ไหมครับซึ่งจริงๆแล้วเสียงต่ำไปหาเสียงสูงเนี่ยมันจะมี step ต่างๆขึ้นไปไล่ขึ้นไปขึ้นไปขึ้นไป และไอ้ step แต่ละขั้นเนี่ยมัน ยาว มันกว้างไม่เท่ากันครับผมโอเคมันมันมันกว้างไม่เท่ากันอย่างนี้ดีกว่า ไอ้ที่เราเคยไล่กันเด็กๆนะครับโดเรมีฟาซอลลาซีโดโดทีลาซอฟามีเรโด โอเคอันนี้พูดอาจจะไม่ไม่ค่อยนั่นเท่าไหร่เรามาดูบนกระดานดีกว่าครับ ครับ โน้ตสากลที่เราใช้กันนะครับผมถ้าเกิดสมมติเราใช้ระบบโน้ต name เราเรียกมัน มันก็จะเป็นมีชื่อดังนี้ครับโด เร มีใช่ไหมฮะมี ฟา ซอ ลา เราใช้ตัว C หรือตัว T ก็ได้ฮะ T ก็ได้อ่ะจะได้จะได้แตกต่างกัน แตกต่างกัน C โด ใช้ T แล้วกันฮะโอเคคราวนี้ปุ๊บเนี่ยพอเรามาใช้ ในระบบ ตัวอักษรที่เราใช้กับพวกเครื่องสายที่เราเล่นอย่างอูคูเลเล่กีตาร์เราจะแทนค่าตัวอักษร ลงไปครับผมตัวโด เราแทนด้วยตัว C ครับผมอ้าวงงแล้วสิทำไมไม่ขึ้นด้วยตัว A นะครับเดี๋ยวลองดู C D E นะครับฟาก็คือ F G A ตัว T คืออะไรครับ B แล้วก็ C ตัวลาเนี่ยเป็นตัว A นะครับผมเพราะว่าตัวลาลาเนี่ยที่สี่นะครับผมมันมีความถี่เท่ากับ สี่ร้อยสี่สิบ เมกะเฮิรตซ์เป็นเลขกลมๆที่จำง่ายโอเคช่างมันข้ามไปแต่ตอนนี้เรามาดูก่อนนะครับว่าไอไอบันไดเสียงที่ว่าเนี่ยสเกลที่ว่าเนี่ยมันมีความห่างอย่างไรกันแน่ ถ้าเกิดเราเอาโน้ตมาเรียงตั้งแต่โดถึงโดนะครับผมเราเนี่ยโดโดเนี่ยเราเรียกว่าหนึ่ง octave หรือหนึ่งคู่แปดคือมันจะสูงขึ้นเท่าหนึ่งครับเป็นโน้ตตัวเดียวกันนะครับแต่สูงขึ้นมาอีกเท่าหนึ่งคราวนี้ แป๊บนึงนะครับอาจจะงงว่าเรียนไปทำไมเดี๋ยวสักพักเดี๋ยวผมจะ คราวต่อไปนู้นผมจะไปเชื่อมกับเรื่องคอร์ดเราจะได้รู้ว่าอ๋อเราสร้างทำนอง มาจากสเกลและเราก็สร้างคอร์ดมาจากสเกลเหมือนกันเพื่อรองรับทำนองนั้นๆโอเคนะครับตอนนี้อันนี้ก่อน ถ้าเกิดมาเรียนตามธรรมชาตินะครับผม บันไดแต่ละขั้นเนี่ยมันเหมือนจะสูงขึ้นหนึ่ง step เท่ากันหมดเลยนะครับเหมือนเราเดินขึ้นกระไดจากต่ำนะครับโดเรมีเนี่ยหนึ่ง step หมดเลยแต่มีนิดนึงครับ มีกับฟา E กับ F นะครับ step ของบันไดมันห่างกัน ครึ่งหนึ่งครับครึ่งเดียว ผมใช้ผมใช้ผมใช้เครื่องหมายนี้นะครับมันห่างกันเศษหนึ่งส่วนสองนะครับ เราเดินไล่มา C D โดเรมีเนี่ยห่างกัน หนึ่ง step หมดเลย C ไป D ห่างกันหนึ่งขั้น D ไป E ห่างกันหนึ่งขั้นส่วน E ไป F ห่างกันแค่ครึ่งขั้นครับผมเดินคราวนี้ต่อมา F กับ G ก็ห่างกันหนึ่งขั้นครับ G กับ A ก็ห่างกันหนึ่งขั้น A กับ B ก็ห่างกันหนึ่งขั้น มีอีกคู่เดียวครับที่ห่างกันครึ่งขั้นก็คือ B กับ C ครับผมห่างกันครึ่งขั้น อันนี้ เราเรียกมันว่าโครงสร้างแบบนี้นะครับเต็มเต็มครึ่งเต็มเต็มเต็มครึ่งเนี่ย เราเรียกมันว่า major scale ครับโครงสร้างนี้ ซึ่ง ถ้าเกิดเราเขียนโดถึงโดเนี่ยโครงสร้างมันจะได้เป็น major scale พอดีเลยโดยที่เราไม่ต้องไปยุ่งไม่ต้องไปแก้ไขกับมันและเนื่องจากที่มันเริ่มต้นที่โดนะครับ หรือ C เราจะเรียกสเกลอันนี้ที่มีโน้ต C D E F G A B C เนี่ยว่าสเกล C major ครับผม major ที่แปลว่าใหญ่นะครับคราวนี้เราดูบ้างว่าบนคอของอูคูเลเล่นั้นน่ะ โน้ตมันอยู่ตรงไหน ผมวาดรูปคอขึ้นมานะครับ ผมจะเขียน โน้ตที่อยู่ในสเกล major เอาสักแค่หนึ่ง octave พอนะครับผมแป๊บหนึ่งปึ๊บผมต้องมาตรงนี้เพราะไม่งั้นเดี๋ยวผมลากเส้นไม่ตรง เวลาเรามอง เรามองมันท่านี้นะครับ มองมันท่านี้ จำได้ไหมเอ่ยว่าเราตั้งสายอะไรไว้บ้างตอนที่เราตั้งสายนะครับสาย C คือ G ใช่ไหมครับ อันนี้คือ C อันนี้คือ E และอันนี้คือ A มันคือ G C E A นะครับผม คราวนี้โอเค G นี่เป็น G สูง เดี๋ยวเราจะละละตรงสาย สี่ ไปนะครับผม เราเราจะเริ่มต้นไล่จากโดตัวนี้ครับ โดที่เป็นอยู่สาย สาม ข้างบนนี้ก็มีนะ แต่ว่าแต่ว่าเดี๋ยวเราจะไม่พูดถึง เรามาดูครับ C กับ D ห่างกันกี่ step C กับ D ห่างกัน หนึ่งขั้นครับ เพราะฉะนั้นไอ้ fret เนี่ยครับทีละทีละ fret ทีละ fret ที่ไล่ไล่มาเนี่ยมันจะทำให้เสียงสูงขึ้นทีละครึ่งเสียงครับ เพราะฉะนั้นถ้าเกิด C อยู่นี่ ตรงนี้ก็ไม่น่าใช่ D เพราะห่างแค่ครึ่ง ถ้าห่างกันหนึ่งก็คือตรงนี้ครับผม เราก็ใส่ตัว D เข้าไปครับ นี่ C D ตรงนี้เป็น E ใช่ไหมครับ E กับ F ห่างกันเท่าไหร่ครับ ครึ่ง step เพราะฉะนั้น F ไม่ได้อยู่ตรงนี้ E ห่างกับ F ครึ่งเสียง F อยู่นี่ครับ F ห่างกับ G หนึ่งเสียงเต็มนะครับ F ห่างกับ G หนึ่งเสียงเต็ม เพราะฉะนั้น G นับมาครับ นี่ครึ่งเสียง นี่หนึ่งเสียง G อยู่นี่ A หรือลา ห่างกับ B หนึ่งเสียงเต็ม B อยู่นี่ครับ และตัวสุดท้ายโดสูงที่ที่สูงกว่าโดตัวนี้นะครับ ติดกับ B ใช่ไหมครับ มันห่างกันครึ่ง step ฉะนั้นอยู่ตรงนี้ครับ อ่ะ ต่อไปเราจะลองหยิบอูคูเลเล่มาไล่ไล่เสียงกันนะครับผม ลองไล่สเกลดูง่ายๆ C D E F G A B C ช่องที่ ศูนย์ ช่องที่สองนะครับของสายสาม สายเปล่าของสายสอง ช่องที่หนึ่งของสายสอง ช่องที่สามของสายสอง สายเปล่าของสายหนึ่ง ช่องที่สองของสายหนึ่ง และสุดท้ายตัว C ตัวโดสูงก็คือตัวช่องที่สามของสายหนึ่ง วิธีการไล่นะครับผมเราจะมีนิ้วเราเนี่ยจะอยู่ประจำนะครับ ตอนแรกถ้าเกิดสมมติจะไล่เนี่ยถ้าเกิดท่ายืนไล่ ผมเอามือครับถือไว้ตรงนี้ครับ ใช้นิ้วโป้งดีด ดีดยังไง ผมโก่งมือขึ้นมานิดนึง ให้เล็บเนี่ยเข้า ให้เล็บเข้านะครับอย่างนี้ จะไม่จะแบบจะไม่อยู่อย่างนี้แถวๆนี้ ผมจะอยู่อย่างนี้ ให้เล็บเข้า อ่า เสียงชัดเจนนะครับผม โดผมดีดครับ เร มี ฟา ซอน ลา ซี โด ไล่กลับครับ โด ซี ลา ซอ ฟา มี เร โด โอเค คราวนี้เราแบ่งนิ้วแบ่งแบ่งหน้าที่กันใช้ครับผม นิ้วชี้เกิดอะไรขึ้นที่ช่องที่หนึ่ง เราใช้นิ้วชี้รับผิดชอบช่องที่หนึ่งครับ เกิดอะไรขึ้นที่ช่องที่สอง เราใช้นิ้วกลางรับผิดชอบช่องที่สอง เกิดอะไรขึ้นที่ช่องที่สาม เราใช้นิ้วนางครับผม ซึ่งตรงนี้มันมีแค่สามช่องแรกใช่ไหมครับ อันนี้คือชี้ นี่คือกลาง นี่คือนาง เพราะฉะนั้นโดผมดีดสายเปล่า เร ผมดีด ใช้นิ้วกลางฮะ โดทีลาซอฟามีเรโด โดเรมีฟาซอลาซีโดโดทีลาซอฟามีเรโด โอเคนะครับและความสำคัญของสเกลเราใช้ทำอะไร เดี๋ยวเวลาไม่มากครับผมทำนองของเพลงต่างๆหรือสิ่งที่เรียกว่าเมโลดี้ล้วนแล้วแต่สร้างมาจากสเกลครับเราลองไล่ดูนะครับนี่เป็นโดเรมีฟาซอลลาซีโด เร มีฟา ซอเห็นไหมมีกับฟาห่างกันครึ่งเสียงใช่ไหมครับโด เรมีนี่ฟานะครับ ซึ่งทำนองเพลงเนี่ยมันจะอยู่บน บนสเกลนี่นะครับ ลองดูนะครับ ลองดูเพลงเบาๆผมลองเล่นทำนองดูนะครับ เห็นไหมครับ ทั้งหมดอยู่บนโครงสร้างของสเกล major ทั้งหมดเลยนะครับอยู่บนโครงสร้างของสเกล major โดนะครับผม ซอน ใช่ไหมฮะนี่ตัวซอน นี่ตัวอะไรครับตัวลาซอนลา เร เรเรใช่ไหมฮะ ทำนองถูกสร้างจากสเกลทำนองส่วนใหญ่นะครับส่วนใหญ่ถ้าเกิดไม่ใช่ไม่ใช่ทำนองไม่ใช่ทำนองที่ถูกสร้างมาจาก tension note มันจะอยู่บนโน้ตที่เป็นสเกลนี่นะครับสเกล major นี่นะครับผมเป็นสเกลหลักๆนะครับอ่ายกตัวอย่างเพลงอะไรทีตึ๊บสมมติว่าผมเล่นเพลง คีย์ C อ่าเพลงหนูมาลี นะครับผม อยู่นี่นะครับโดเรมีฟาซอลลาซีโดนะครับ หนูมาลีมีลูกแมวเมียวลูกแมวเมียวลูกแมวเมียวเนี่ยพวกนี้ใช่ไหมครับเราลองดู กันว่าโน้ตมาจากไหน เห็นไหมครับยังอยู่บนสเกลหมดเลย เห็นไหมครับทั้งหมดทั้งหมดจะมาอยู่บนโน้ตนี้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 ทั้งนั้นเลย โอเคครับผมเดี๋ยวคราวหน้าเราจะไปต่อกับเรื่องสเกลครับถ้าเกิดเราจะทำสเกลอื่นๆเราจะทำอย่างไรนะครับผมเดี๋ยวเรามาดูกันครับ
ห้องเรียนห้องนี้ไม่จำกัดความรู้นะคะ ไม่เคยปิดรับลูกศิษย์และที่สำคัญไม่คิดค่าเล่าเรียนด้วยค่ะ ดีใช่ไหมล่ะคะ ผู้ชมท่านใดที่สนใจก็มาเรียนกันได้เลยนะคะ พบกับอาจารย์บอลและก็ความรู้ดีๆที่มีให้กันอย่างนี้เป็นประจำทุกสัปดาห์ คุณผู้ชมอยากรู้เรื่องอะไรหรือว่าอยากจะให้สอนอะไร ถ้าเป็นเรื่องของอูคูเลเล่แนะนำกันมาได้เลยตามที่อยู่ที่หน้าจอนี้นะคะ ดนตรีมีแต่มิตรภาพ ดนตรีไม่เคยทำร้ายใคร มีความสุขกับดนตรีที่คุณรัก พบกันได้ใหม่คราวหน้า วันนี้สวัสดีค่ะ
อูคูเลเล่ โอ้เจ้าเครื่องดนตรีตัวนิด คนมักเข้าใจผิด คิดว่าเป็นกีตาร์ แต่พอลองนับสายไปมา มีสี่เส้นนา เขาเรียกจะว่าอะไร ใคร จะเรียกจะว่าอะไร ใคร จะว่าจะเป็นอย่างไร เพราะใจ ฉันมีแต่เธอ ชีวิตจึงเจอ กับความเพลิดเพลิน